สวัสดีครับผมพี่น้อง เดินดินถิ่นอีสานครับผม วันนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งตัวตนเจ้าขุมเงินครับผม หลังจากบ่ได้ออกป่าหลายมื้อครับผมพาพี่น้องมาเบิ่งครับผม เจ้าขุมเงินแล้วก็เบิ่งนกฝึกนะครับผมนกใหม่นกฝึกครับผมสองตัวครับผมให้พี่น้องพิจารณาซอยกันครับผม จะเป็นจั่งใดเป็นตาเก่งบ่เป็นตาฝึกเป็นตาเป็นนกต่อในอนาคตบ่เนาะพี่พี่น้องเนาะสำหรับนกใหม่ก็เลย เดี๋ยวพาเบิ่งเจ้าขุมเงินกันครับผมตื่นกล้องแล้วครับผมเจ้าขุมเงินเป็นนกสองกุกครับผมสองกุกเสียงกลางครับผม เป็นนกโล่งแล้วพี่น้องแต่ว่ามีลูกคอยลูกเบาครับผม มีลูกออดลูกอ่อนครับผมนี่นกเสียงกลางครับผมนี่แหละครับผมตัวเก่งในค่ายครับผมโอเคครับผมพาพี่น้องไปเบิ่งนกไม้ครับผมนกไม้นกฝึกเด้อพี่น้องเด้อที่พาไปเบิ่งครับผมครับผมพี่น้องอันนี้บ่แม่นนกฝึกเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้เป็นนกไม้ครับผมนกไม้ครับผมบ่ทันพอฝึกครับผมผมสิลองเอานกฝึกนกฝึกมาเทียบเบิ่งครับผมนี่ฟังเสียงนกฝึกนำกันครับผมฟังเสียงบอกเสียงหน่อยกันครับผมบ่แน่ใจว่าสิคู่บ่เด้อพี่น้องเด้อ ผ้าน้ำเงินเป็น นกฝึกเด้อพี่น้องเด้อ กรงเขียวๆเป็นนกไม้ครับผม นี่นะครับผม เป็นนกฝึกนกไม้นะครับผม เดี๋ยว จะเบิ่งตัวตนครับผม ครับผมพี่น้อง บางหันเป็น นกฝึกเสียงหน่อยนะครับผม เดี๋ยวเอาบักเสียงใหญ่มาครับผม นกฝึกบักเสียงใหญ่นะพี่น้อง เดี๋ยวเอามาให้เบิ่งครับผม เอามาเทียบคู่ลองเบิ่งครับผม เทียบกับตัวเก่านี่ครับผม เทียบกับนกไม้ครับผม โอเคครับผมพี่น้อง ประมาณนี้ครับผม เสียงคู่ครับผม เดี๋ยวเบิ่งตัวตนกันเลยครับผม นี่แหละครับผม นกฝึกสองตัวนี้ครับผม ผาสีส้มเป็นเสียงใหญ่ครับผม ผาสีน้ำเงินเสียงน้อยครับผม ครับผม ประมาณนั้นเนาะครับผม สำหรับนกใหม่ครับผม นก นกฝึกครับผม สองตัวครับผม เทียบกันกับบ่คู่เลยครับผม ตื่นหมาตื่นคนครับผม หมาก็กวนพี่น้องว่างั้นนี่ คนก็ย่างมาพี่น้อง คนก็มาถามซื้อปลาครับผมว่างั้นนี่ นี่คือเจ้าขุมเงินนะครับผมตัวนี้ บ่ได้ออกต่อหลายมื้อแล้วครับ สำหรับนกใหม่ เป็นจั่งใดครับ บอกผมแหน่เด้อครับผม สำหรับนกใหม่ เบิ่งตัวตนแล้ว เป็นตาเก่งเป็นตาเป็นต่อบ่ครับ เป็นตา มีอนาคตบ่ สำหรับนกใหม่นกฝึกนะครับผม เดี๋ยวว่างๆสิหาเวลาออกฝึกอยู่ครับผมนกใหม่ก็ได้ ครับผม ก็ประมาณนี้เนาะครับผม มื้อนี้ บ่ได้ออกต่อนกครับผมมื้อนี้ ก็เลย อัปเดต สถานการณ์ครับผม อัปเดต การเป็นอยู่ของเจ้าขุมเงินครับผม ในช่วงนี้ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สิได้จบไว้ส่ำนี้แหละครับผม จั่งใดก็จั่งพ้อกันคลิปหน้าครับผม อาจสิพาเจ้าขุมเงินออกต่อหรือว่าสิพานกใหม่ออกฝึกเด้อพี่น้อง ก็ติดตามครับผม โอเคครับผม พ้อกันคลิปหน้าครับผมพี่น้อง